สวัสดีครับเพื่อนๆชาวพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ และวันนี้ก็พบกับตัว MAFIA เก้าสิบเก้า นะครับ ในตำแหน่งปศุสัตว์นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทัพ ที่ งบน้อยๆนะครับ เป็นทัพตอดเอาเลือดน้อยไปตอดเลือดทหารเยอะๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทัพผีนะครับ แต่วันนี้ผม อ่านี้อยู่ในแมป แมปขบวนประเทศนะครับ นกช้างนะครับ อันนี้ผมก็ได้จริงๆแล้วก็ได้ลองลองหลายรอบแล้วครับ จริงๆก็มี ท่านในกลุ่ม ประเทศเดียวกันนะครับ ท่านลูแมนเขาก็ได้แนะนำไว้ว่า คือเขาเป็นคนคอยสอนจัดทัพภายในกลุ่มให้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จังหวะที่ว่าผมได้ ได้เทพภูตผีมานะครับ ผมก็ถามท่านลูแมนว่าเออผมได้มาเนี่ย จัดแบบไหนบ้าง เพราะขุนผมก็ยังมีไม่ค่อยครบนะครับ ยังหาได้ไม่ครบ แต่ก็ต้องหาเพิ่ม แต่อันนี้เขาก็เลยบอกว่า ใช้สามตัวก่อนก็ได้ สามตัวที่เล่นก็จะมี นี่ครับ สามตัว มันจะมีโจฮอง แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องอัพเท่าไหร่นะ แต่จิตส้มผมมันมีแค่นี้ ผมอัพได้แค่ห้าดาว แต่ยังไม่ปลุกตื่นนะ แต่ถามว่าไปได้ไหม ผมว่ามันก็ยังไปได้นะ ขนาดของไม่ครบของไม่เต็มนะ ผมว่ามันก็ยังโหดอยู่ แล้วก็แฮหัวหุยนะครับ อันนี้ผมก็ ก็อัพ ก็อัพพอควรนะครับ ก็ไม่ได้แน่นอะไรมากนะครับ ของ แต่ก็ ก็พอที่จะไปตอดเล็กตอดน้อยเขาได้นะ นี่ม้ายังอัพได้ไม่ถึงเท่าไหร่ ยังได้แค่เวลห้าเอง อ่า ยัง จิตธาตุผมก็เนี่ย เวลสิบเก้า มันก็ ถือว่ามันก็โอเค แต่ว่าหิน หินธาตุเนี่ยก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ครับ อ่า ส่วนแล้วก็จูกัดเอียนนะครับ อันนี้ก็ skill ปลุกตื่นเขาก็จะทำให้เขาเนี่ยให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เปลี่ยนประเภททหารเป็นทหารเกาะหวายไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารไล่มนหรือว่าทหารอะไร คือเปลี่ยนเป็นเกาะหวายเลย อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของการใช้งานเทพของเขาด้อยลงนะครับ เพราะว่า ทหารประเภททหารไม่ตรงสายนะครับ ส่วน ในตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมก็ ของก็ยังไม่แน่น อาวุธก็เวลหนึ่ง ม้าก็เวลห้า ธาตุก็อัพได้แค่เวลสิบ ก็ไม่แน่น แต่ถามว่าประสิทธิภาพสำหรับทัพนี้ผมว่ามันก็โอเคนะครับ เพราะผมก็ลองหลายรอบแล้ว ในการผมก็ลองกับตัวเองนะครับ แล้วทีนี้ก็เนี่ย จริงๆแล้วมันใช้สามตัวเพราะว่าขุนผมยังไม่พอเพราะผมผมขาดพวก เอ่อฮองจูเฮียบนะครับ เอส พี ฮองจูเฮียบ ก็เป็นตัวที่ทำให้แฮหัวหุยเนี่ยมันออก skill รัวๆนะครับ อันนี้ผมก็ นี่ครับเขาบอกว่าใช้สามตัวนี้ก่อนได้ ผมว่ามันจริงเหรอ ผมว่าจะต้องลอง นี่ ลองกับนี่เลยเนี่ยผมลองกับชุดดาวเพลิงไปเลย ไฟนรกกับดาวเพลิงชุดที่ว่าเพื่อนๆบางคนแบบเจอแล้วแบบหัวร้อนได้นะแบบ เอามันลงยังไงว่าไอ้สามตัวนี้บางทีไม่รู้จะเอาตัวไหนไปลง ในระดับพวกเทศมนตรีหรือผู้ว่าอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจนะว่าผมผ่านมาแล้วก็ จริงๆมันก็มีหลายๆอย่างนะครับที่แก้ถ้าว่าถ้าเป็นผู้ว่าผมก็ คงก็ต้องใช้ผีเหมือนกันใช้พูดผีเหมือนกันนะสำหรับความคิดเห็นผมนะ อันนี้ผมก็ลอง ลองท้าดูหลายรอบมันบางทีมันก็ได้ผลบ้างอันนี้ผมเอาทับไปสี่หมื่นใช่ไหมอันนี้ผมผมจัดเต็มเลยนะ ส่วนทับเบ้งก็ห้าหมื่นแปดแล้วก็ดูว่าจะกดลงไหม นี่ขนาดของไม่เต็มนะครับเพื่อนๆ โอเคครับนี่ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ แล้วอย่างเบ้งผมนี่บวกห้าเลยนะเนี่ย ยังตุยเลย ก็คือโอเค ไตเกียวผมบวกสี่แต่อาจจะ หว่างโดนจีผมก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แรกนะครับก็เลยเนี่ยเพิ่งมาอัพ ก็ยังไม่มีของใส่อะไรแต่ถือว่ามันก็ผมผมถือว่ามันก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าแบบ เจอแบบทับเต็มเต็มแบบอ่า เนี่ยจัดเต็มแบบเนี้ยมันจะไปได้สักเท่าไหร่ เอาเลือดไปน้อยๆลองเอาเลือดไปน้อยๆดู เราเราเน้นตอดใช่ไหมเราก็ ต้องเวลาเราลบกันเราก็ต้องเสียทหารให้ได้น้อยที่สุด ผมไม่แน่ใจนะว่าเจอเต็มๆบางทีสามตัวนี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะก็ต้องลองแต่ผมก็ลองหลายรอบแล้วสุดท้ายก็ไปไม่รอดแต่มันก็ได้นิดได้หน่อยมา แล้วแต่โอกาสด้วยการออก skill ด้วยนะครับบางทีจังหวะไม่ดีก็ พลาดท่าก็ ไม่ได้ตอดเขาเหมือนกัน จริงๆมันทัพตอบมันมีเยอะนะครับ แต่จังหวะนี้คือตัวผมเนี่ยขุนพลมันขาดเยอะก็มันไม่สามารถที่จะจัดทัพได้เต็มรูปแบบนะครับ อันนี้อย่างนี้ผมเอาไปหมื่นหนึ่งใช่ไหม เอาส่งทหารไปหมื่นเราเสียไปหมื่นแต่เราได้มาสองหมื่นห้านี่คือว่ากำไรเลยครับ แล้วทีนี้ผมก็แนะนำอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆคือ เราใส่รีบองเลย อ่ารีบอง ตำแหน่งนี้ สองตัวนี้ไม่เอาแล้ว ยังอยู่ในเทพผีอยู่นะครับ แต่นี่เราก็อาจจะ ลดทหารลงมา สักหน่อยหนึ่ง อันนี้คือตอดเลยนะ นี่คือแบบเน้นตอดเลยครับ ทหารหนึ่งพอ จูกัดเอียนก็อันนี้ก็หนึ่ง คืออันนี้เราก็เอากำไรเลยครับ ไม่ขาดทุนแน่นอน อันเนี้ยสองตัวเนี้ย แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเน้นแถวสามด้วยนะครับ ในตำแหน่งแถวสามนี่ผมจะใช้เป็น อ่า เอส พี โจผีนะครับนี่ อุ้ย กดผิด นี่ โจผีก็เอาไปสักหนึ่งก็พอ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเอาโจผีไว้แถวสามนะครับ เพราะว่า <coughs> เอ่อ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยว สมมติว่าเราไปเจอทัพ อืม อ่ะ นี่ ทัพเบ้งเลย ไฟนรกกับดาวเพลิง เราลองดูที่ว่ามันจะรอดไหม นี่เราเอาทหารไปแค่สามพอนะ กับห้าหมื่นแปด นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่จบเลยครับ อันนี้คือทัพที่แบบ คนในกลุ่มเขาก็รีวิวมาแบบแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้มาเขาก็ผมก็เลยได้ทัพนี้มา มันก็ใช้ได้ครับ หาโอกาสใช้เอา อ่า แล้วทีเนี้ย ถามว่าทำไมถึงต้อง ใช้โจผี ทิ้งท้าย อ่า เพราะหนึ่งเลยโจผีเนี่ย skill ปลุกตื่นเขาคือ เมื่อลงสนามปุ๊บเขาจะสร้าง damage ต่อศัตรูทั้งหมดเลย damage ที่สร้างเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทหารที่ ศัตรูเนี่ยสูญเสียไปแล้ว แล้วเนี่ย อย่างโดนริบองไปรอบแรกเนี่ย ริบองมันล่อจากสมมุติว่ามีมีเลือดอยู่หมื่นหนึ่งเนี่ย ริบองมันก็โจมตีไปจน เหลือ เหลือทหารหนึ่งเลย แต่ทีเนี้ย ไอ้ริบองเนี่ย มัน ทำให้ศัตรูเลือดเหลือหนึ่งก็จริงนะครับ โจมตีหมดหลอดก็จริง แต่ มันทำให้ศัตรูเนี่ย เป็นอมตะ เป็นอมตะสามรอบมั้งครับผมจำไม่ผิดนะครับ อ่า อ่าใช่สองรอบ เป็นอมตะแต่ทีเนี้ย ตีอะไรเขาก็จะไม่ตายแล้วแต่คือเราก็ ให้โจผีนี่แหละลงมาตีตายเลย คือ จบ จริงๆแล้วก็ มันก็สำหรับทัพนี้ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับแต่ถ้าว่าเจอแบบพวก อย่างผมเจอพวกส่วนมากถ้าว่า ไปแล้ว ไม่ได้ต่อเลยนะคือคือเจอเตียวเลี้ยวแก้ทางมาเนี่ยผมผมมองว่า เพราะเตียวเลี้ยวมันเหมือนมัน มันมันรู้ทันนะมัน มันปล่อย skill ก่อนแล้วผมก็ ไม่ทันได้ไม่ไม่ทันได้ปล่อยอ่ะคือทับผีผมที่ทับต่อผมมันตายก่อน นะผมจะทำให้ดูนะครับอ่าอย่างสมมติว่าเจอเนี่ย เนี่ยอย่างทัพนี้ ทัพพลังบ้านะครับเนี่ยมันจะมีเตียวเลี้ยวใช่ไหม เนี่ย บางทีไม่ทันได้ตีมันโดนเตียวเลี้ยวหวดตายก่อนเอาเลือดไปหนึ่งเพราะเตียวเลี้ยวมันออก skill ก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเตียวเลี้ยวมันออก skill ก่อน ถึงแม้จะเป็นทัพผีแบบเต็มๆเลยนะ <coughs> อันนี้ทัพผี เอาไปแบบสามตัวเลยก็สู้ไม่ได้นะเอาแบบเลือดไปเต็มๆเลยนะ เนี่ยเลือดเต็มๆเลยเนี่ย เพราะว่าเตียวเลี้ยว skill มันเขาอย่างรู้ศัตรูอยู่แล้วมัน ชิงออกก่อนแล้วก็ทำให้มึนด้วยนะครับ skill อะไรมานะมึน แล้วออก skill บ่อยด้วยเตียวเลี้ยว อืม อาจจะโดนสุ่มฆ่าด้วยนะครับของทัพนี้ของเตาอี้ครับ นะมึนครับอ่ามึน ก็คือขาดทุนครับอันนี้ขาดทุนแน่นอน ผมว่าหรือไม่ก็อ่าอย่างผมว่าแสงพุทธทัพเนี่ยผมก็มีโจโฉนะครับทีมกัวต่อกวนอู เทพทอ จงโฮยกาเซียงเสี่ยวเกี้ยวนะครับใน เทพฟ้าคนนะครับ ฟ้าคนเป็นหนึ่ง อันนี้ผมมองว่า ทัพผีน่าจะน่าจะกินขาดนะครับ แรงมากครับผมว่า ถือว่าใช้ได้ในสนามรบคือเอาเป็นทัพบุกไล่บุกไล่ตอดคู่ต่อสู้ไปเลยนะครับ ทัพหลักเราก็ป้องกันไว้นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับมีไว้ ผมว่าโอเคครับ มีไว้แล้วเล่นได้ครับ คือต่างกันมากเลย เสียไป เก้าพัน ได้มา เก้าหมื่นเก้าพัน โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ แนะนำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมหรือไม่ก็เจอผมในเกมก็ทักมาในช่องแชทโลกได้นะครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่า ก็ยินดีที่จะรับฟังแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ